สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะ มาพบพ่อกันยามเช้าหรือว่ายามสายๆแน่นิดนึงเนาะ เช้าแน่สายแน่จักสิพังความใดเนาะ ข่อยกะมา สะทองมาฮับมื้อนี้ กำลังสิพากันไปออกไปข้างนอกเนาะ อ้าวใส่กระโปรงสีชมพูต้องอยู่จะท้องกันไร เดี๋ยวอุ้ยหมองมือจับนี่
สบายดี
เลยถือถานี่เอากินมะนาวนี่ น้ำส้มน้ำส้วม อันนี้ก็เป็นถุงยาง ถุงยางเตรียมไปเพื่อว่าสิไปห้องหมออีกมื้อนี้เนาะสิไปเยี่ยมท่านสาวบุญมีเพิ่น
ใส่ชุดเดียว
ไปกับชุดเดียวช่วงสามชุดนี่แหละ เดี๋ยวไปไว้เพื่อว่าได้นอนหลายคืน พาสาวทองไปห้องหมอเลยเอาเงินกันนะ ไปไป ไปข้างนอกเลย โดย เดี๋ยวเราก็ตูกันเนาะ ไป เราก็สิลง ลงห้องหมอแข็งเนาะมื้อนี้ ไปกับสาวทองหาเงินเนาะ สแปมประตูแล้วว่าให้สบุญสบุญว่าสิลงกับพุ่นไอ้ติดรถสบุญไปเลยมันยังเคย จังบ่การเสียเวลาของ ของประตูเนาะ นี่ว่าประตูแล้วมีเวียเฮ็ดหยังเหือบ่คือสิอาบน้ำ
เพื่อสิ
อืม
เปียกเลยเหรอ
เปียกสิ
เสือนี่มันเป็นนี่
ก็เอาไปตัวหนึ่งเสือแต่มันเป็นสีดำเออไป หางเอียงนะ ลาข่อยตกเลย
เอ้าแล้วแต่ได้ โดดลงเองเนาะ
<laughs> ไปกันเลยน้องบิวดี้ไปแต่เช้าพู ป้าทาง
ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่
ตก
ตกตอนจังโมงอ่ะ
ตอนแรงเลย ตอนนี้ข่อยอัดเสียงหาเจ้าอยู่ข้างนอกเลย นะ
เออน้องแมนอยู่
เจ้าก็ได้ โอเคเองเลย
ไปนอนไปตกใจ
ตกใจยัง
ตื่นโทรศัพท์
บ่เอ๊ะ
ไอ้ ตื่นมาหาเพื่อนไปนึกว่ามันแจ้ง
แม่ ข่อยก็
เอาข่อยนอนตกตะเวนเลย
บ่ นอนเลิกเติบเมื่อคืนนี่น้องมิวดี้เพิ่นบ่นอน ว่าเพิ่นนอนเว้นตื่นสายเอ้ยตื่นค่ำ ตื่นตอนห้าโมง <laughs> ตื่นตอนห้าโมงหกโมงแหละ อ้าย ถนนหนทางกับเปื้อนเปื้อนเนาะเสียงกับเสียงดังนี่เด้อป้าดุงเอ้ย
มันตกมันตกบ่ มันตกบ่แห้งเลย ดอกผ้าบัวอยู่
แม่น เอาก็สิไปเยี่ยมหลานน้อยอีกแล้วสิไปนอนคืนอยู่พุ่นเนาะให้น้องยูริอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าคือเก่าหั่นล่ะ
เจอโทษถามแล้ว
โดยเวลาตอนบ่ายๆตอนเที่ยงๆบ่ายๆก็ได้แบบบ่เผาก็ได้แบบเพราะว่ายังมีป้าใหญ่เพิ่นอยู่นะ
อืม
ป้าใหญ่แม่เฒ่าใหญ่เพิ่น แต่ว่าหลานน้อยยังอยู่หม้องเก่าอยู่เนาะ ยังบ่ได้ขึ้นมาหาแม่อยู่ แม่เพิ่นก็ได้อ่าเห็นคลิปบอรี่หรือว่าคลิปนั่นน่ะเป็นรับประทานอาหารได้แล้วเนาะ เริ่มกินข้าวกินหยังก็ได้แล้วตอนนี้เนาะ
ได้ได้เอาโทรมาอยู่ยังนี่ ห้าเลย
อยากไป <laughs> อยากไปนำ
นอกจากที่อยู่เพื่อนได้หมดเลย
ว่า ว่าเคยเห็นน้ำ ติ๊กต็อก เจ้าเอ้าน้องเสถิตมาบ่อ่ะ
อยู่เพื่อนกับป้าจอย
เออมาแต่นะ
ก็เลยบอกว่า ถ้าไปไปหน้าก็อยู่เพื่อนกับป้าจอยเด้อว่ะ หามไปใส่เพราะว่าแม่ไปอยู่
พากับไผ
ทอด พวก
เออ เหมือนบ่วงเจ้าถือไปตักข้าวกินบ่บ่วงเหีย น้องเซอร์
ตอบไม่ค่ะ
อ้าบ่ได้เอา เด้อไปเด้อ
ตอนนี้เนาะ
ป้าจอยแล้วว่ากินนี่
นี่ ก็โกรธนะนะ
ป้าจอยกำลังสาธิต
ก็โกรธนะ
โอ้ลืมถือครีมกันแดดไปทาผิวเนาะแดดจ้ะ ผิวยังดำคล้ำๆอยู่เลยนี่ เออเออเออ รถ ตะลองข่อยจ้ะ รถเราเอียดเลย
มาเรื่องนี้กินยาไป
ไปเลยไปเลย
กินยาจองไม่ไปได้แบบ
ยายยัง
ยา ปวดหัว ถ้าไปโรงพยาบาลเนาะปวดหัว
แม่นเขานั่งรถนั่งหยังไปจักเป็นอะไร
เมื่อย
แบบคือว่าเสียบท้องเสียบใส่จังไดนะท้องอืดๆเลย
แม่
จะเป็นบ่
แม่ พ่อคนใส่
บ่ขออนุญาตน้ำนอกพ่อแม่พี่น้องว่าสิแบบว่าสิตดกับบ่ตดหั้นนะแบบ แน่นท้องตึงเลยก็แบบวินหัวอยากหากอย่างสินะอยากอ้วกบ่หัวมันเป็นสาเหตุหยังถ้าได้ไปข้างนอกเนาะ
นั่งรถเดี๋ยวนี้นั่งไปเวียนหัว ก็ขอนั่งรถก่อนเวียนหัว นั่งน้ำไหนก็เวียนหัวจะขึ้น หัวยังไง
ก็เป็นว่าได้กินกาแฟบ่
นี่
หรือว่าบ่ได้กินข้าวแล้วขึ้นไปนั่งรถมันก็เป็นได้ อ่า
นี่ก็ยังบ่ได้กินค่ะ
ก่อยก็กินนะนั่นนิดนึง
ได้
ผัดหมี่ มีพะโล้นะ มีเป็ด
เพราะว่าตื่นมาก็ต้องนอน
เนาะหายก็เลื่อนเอาดิ สมัยสมีอยู่
ก็ตื่นมาข่อยก็นอนเลย
แต่รถลุงเพิ่มจอดเทะเลอยู่
นอนเล่นโทรศัพท์จน สวยแบบนั้น
ตื่นมาไปตากเสื้อว่าเตียงเพิ่นซักไว้ข้างไว้คืนนี่ได้บ่ได้ตาก แล้วก็ตื่นเช้ามาซักปั้นอีกเครื่องนึง บางในยายนี่แต่ขี้บาปเราเนี่ยคนเดียว เสียงลมเขาจังเนาะ หลับแล้วหรอ มา <laughs> ไปสิไปเขาห้านอยู่จ้ะ เลยแม่นดิ ตู้มาแค่นี้เออจอดรถที่นี่ป่ะ อ๋อเออ โอเค
เราเราเมื่อเราได้
เออแมนอยู่ สงสารเนี่ย มือสีขาว บิว บิวเอ้ย ได้ยินเสียงอยู่ได้กินนี่เบิ้ง แม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เบิ้งกันหูกันเอายังตู้ เบิ้ง อันนี้ว่าปวดอย่างมากก่อนแม่นะ
นี่เบิ่งตัวนี้เบิ่ง
เออ <laughs> ชื่อยัง
อ่าบ่ เราสบายแล้วแต่เห็นกูติด
ทุจ้ากันไว้ทุจ้าแล้วทุจ้า ไปมาก่อน
ยังผิดทิ้งเราเราให้นี่
แม่น เพื่อนตัวมา <laughs> เพื่อนตัวมาเลย อืมตั้งไว้ก่อนเครื่องฮะ
เจ็บท้องแม่ตู้หายาให้ห้าแตกห้าแตกเนาะ
เจ็บท้องยัง
อาจารย์มันได้หมอเจ็บท้องท้องมากับตู้ ใส่ใส่ผิวดีใช่เว้ย ถ้ามันบ้านเฮ็ดบ่นะมัน ไปหาข้าวมันก็จมยำดีนี่มัน ไปแล้วตู้
ยกของห้องกันก็ได้ เพราะว่าไม่อ้วนบ่ว่างเพราะว่าไม่อ้วนดำหน้า
แพงยังไม่เห็นเลย
ทุจากกันทุจาปะดุงกันนี่ ไว้ไว้ละ ทุจ้าเด้อสบายดีเด้ออาเงิน
ไม่ได้เห็นดึงนะ
แพงนี่แพงนี่
เออเดี๋ยวเฮาไปมึงสาบุญไปป้าบุญ
เออแล้วไปนู่นบ่
เออเราก็สิลงพุ่นเดี๋ยวสิไปมันเอาเลย
นี่สบาย
อืม
บัดมืออันชูสิมาจังให้เขาไปลัดเอา
อืม ไปแล้วตุนท่าเอาอีนางน้อยมาเพโรเตี้ยเลย
เออแล้วแต่
<laughs> อ่ะไม่อ้วนไปโผดเลยเพื่อนกัน <laughs> อ่ะไม่อ้วนไปโผดไว้โรงพยาบาลก่อน
บ่ไหวมั้ง
<laughs> โอ้ยก็หาซื้อแล้วเนาะแก้มหงแก้มของแถวนั้นโยนลง
หอยแย่ๆอยู่กูเห็นอยู่ผ่านเขา
ฮะ
หอยแย่ๆเขาขายอยู่ด้วยผ่าน
<laughs> อันกับพอแล้วแล่ลงแคมของไปซักแล้วก็ตาก ยืนถ่ายอยู่หันเด้ย
ไปอยู่บ่อน
<laughs>
ไหมเครื่องนะไปสุดนะ บ่คุยนะสุดเดียว
เอาไปเลยเนาะอาบน้ำมันน่าจะไข่ได้จ้ะ
ชิ้นนะบ่ได้เอา
เปิดก็บ่ได้เอาแต่ชุด
บ่ถามว่าดิจะว่าได้ได้หยังบ่จักเนาะ
พี่ได้นะประตูอยู่พี่ได้ลูก
แพ้ก็ยังบ่ได้เอานั่นเลย
นั่งพี่ได้ประตูนั่งอยู่พี่น่ะ มาพี่ดูหน่อยประตูอยู่พี่ได้ไหม
เอาแต่
มา
ชุดเดียวแล้ว
แต่มันคืออัน บ้านเช่าคือตอนนั้นใครอยู่เนาะเสื้อผ้าเฮาก็ได้ซักจักตากมีหม่องตาก
หน้าประตูนั่ง
เอาอยู่มันลงมาตากไง
หม่องหยัง อันนี้มันอยู่ชั้นสองชั้นสามสิไปตากใช้มันมีหม่องสิตากแหละ
ยัง
แต่ชุดเดียวสองชุดมันก็เฮาได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังใครอยู่เนาะ
ให้หอบ่ เออบ่แพงกับบ่แพงจ้ะเออ บ่ต้องมาใกล้เด้อ
แน่ไม่อ้วนบ่แพงเด้อเฮ้ย <laughs> กินแล้วบ่ข้าวเตี้ยเอ้ย
กินแล้วก่อนกูกินมาลายเติบ
บ่แพงแล้ว จะหาน้องใหม่ก่อน
น้องเก่าแล้วนี่ติเฒ่าแล้วตอนนี้นะเตี้ย อ้าแกรถอีกบ่นี่
โอ้เถ่าได้เขาความแพงจะได้กินแห้งเนี่ย จะได้กินแห้งเด้อ
เอาคนคนที่อันเอาลูกหลานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่น่ะผิดเนาะ
เออ
เอาลูกกกเนาะ
เออที่
เอา เขาได้ลูกได้เต้าลูกเขาก็ใหญ่เพิ่นเอาลูกหลานเราไปเลี้ยงลูกเขา
ไปมาไม่ได้กินแห้งเลย
ไม่ได้กินไม่ได้กินอะไร ผิดได้เฮาอ่ะ
กูไม่ได้ถามนะว่าจะแบบมีได้อย่างไร
ไผแกะนะ จักถามมึงดู มีแนวขาดแนวเคินบ่
เอาอยู่ อยู่พ่อได้กินอีกเพลงแบบแบบอยู่
ใส่เสื้อคือกันนะเพื่อนเพิ่นน่ะนะ ดิมาหาเพื่อนนะแม่บ่ได้เจอหน้าเพื่อนแต่ลนเลย <laughs> อ๋อดื่มมาอย่างหัดมัดผม ไปเตี่ยเตี่ยไปเลย เตี่ย มาป้าแม่ว่าเช้านี่นะ ฮะ
มั่งรถสองคันแน่น่ะ
เอาไปขายให้อ้ายได้ลูก
จีกให้จีกกูจีกให้จีก
อย่าลืมแม่กันหูเด้อกันหูแล้วไผว่าฟังความนะ เบิง เบิง มา หาเก่าสะทองเอาเงินกินก่อน ก่อนสิไปมามา กินข้าวหนึ่ง หนึ่งยังเฮ้ยหนึ่งเฮ็ดอะโง่
ยากต้อง
<laughs> หนึ่งเฮ็ดอะโง่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เลขน้องดิวบ่
บ่เครื่องหมอเลย
ฮะ
เครื่องบัดความไข่ความหยังไปนั่นเด้
วัดความดันบ่
โดย
ความดัน
โดย มามาเอาเงินกลับมากินก่อนมาดิ
เนื้อน้ำอ่าทางไม่น่ะ
โดย อ๋อที่คันเห็นบ่
แม่น
คือหลำเพิ่นแท้คือน้ำอันยังอันหมากสิปงสิปอยเพิ่นได้เพิ่นเผาได้
อิหยังบ่ ข่อยจนบ่กล้าท่าตอนแรกเนี่ยเนี่ยมาท่าเย็นอยู่
บ่ได้มินบ่
บ่ข่อยคิดว่า
<laughs> เอาสิกินมันเน่าๆ
ข่อยคิดคือกันกับเจ้า ตอนแรกข่อยเห็นแล้วมากไว้อะมากใส่โอ่งใส่หยังไว้เด้ ข่อยคิดว่าเออสิมีคือกันกับเจ้าน่ะมาท่า
อ๋อ มันสิเน่าๆแท้ติบ่
มันชุกหรือบ่อ่ะ
สุกแล้วเราหนึ่งเนาะ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเนาะหากินข้าวกินน้ำแหละเตรียมพร้อมไปโรงพยาบาลก่อนบัดนี้ โดยสบายดีเด้อ
สบายดี